ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
บทที่ห้า วันแคนจอมโลภ จัดเลยดีไหม จินอูเรียกหาเหล่าทหารเงาให้มาอยู่ด้านหลังเขา นอกจากทหารราบเงาแล้วยังมีทหารนักเวทเงา ทหารสัตว์ประหลาดเงา รวมถึงอัศวินอีกสองตน รวมถึงจินอูที่ยืนอยู่ข้างหน้าพวกมัน อัศวินสองตนเดินออกมาข้างหน้าประจำด้านซ้ายขวา เขาชำเลืองมองอีกิจที่อยู่ด้านข้างขวาและไอออนที่อยู่ด้านข้างซ้ายแล้วยิ้มกว้าง แข็งแกร่งดีจริง แม้ว่านั่นคือ skill ของเขาเอง แต่เมื่อมีเพื่อนร่วมทีมเคียงข้าง ก็ทำให้เขารู้สึกมั่นคงและปลอดภัย ทว่าจะดาหน้าเข้าไปมันก็ดูเสี่ยง เหตุผลไม่ใช่เรื่องอื่นใด แต่เป็นเพราะกระบองไม้ที่วันแคนกุมอยู่ เหลือเชื่อที่มีต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้นด้วย ให้ตายสิ คาดคะเนจากรูปร่างของวันแคนกับขนาดของไม้กระบองแล้ว เขาคิดว่ามันสามารถกวาดกองทัพของเขาทั้งหมดด้วยการโจมตีครั้งเดียว ถูกกวาดก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ปัญหาที่แท้จริงนั่นอยู่ตรงมานาที่ต้องใช้เพื่อคืนชีพพวกทหารที่ตายแล้วต่างหาก หากฟื้นคืนชีพพวกทหารที่ถูกอาวุธทึมทื่อแบบนั้นหวดใส่ มานาเป็นต้องลดฮวบลงไปในไม่ช้า ถ้าเช่นนั้นก็มีอยู่วิธีหนึ่ง เดี๋ยวเราจัดการไอ้ก้อนยักษ์นั้นเองแล้วก็ให้เหล่าทหารรับผิดชอบพวกลูกสมุนของวันแคน ขนาดเดียวกันเขาก็จะเป็นคนกำจัดวันแคนด้วยตัวเอง นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดที่คิดออก เพราะว่าเราล้มมันโดยไม่ให้มันโดนตัวได้ จินอูต่างจากพวกทหาร เขามั่นใจว่าจะหลบหลีกการจู่โจมของวันแคนได้ เพื่อให้เป็นเช่นนั้น เขาจึงต้องจับพวกสมุนแยกออกจากวันแคนก่อน จินอูสั่งให้ทหารนักเวทเงาโจมตีก่อน โจมตีระยะไกล เพื่อเรียกให้ลูกน้องวันแคนออกมาก่อน แล้วเราค่อยปราบวันแคนที่ตามหลังมาห่างๆ แบบตัวต่อตัว เป็นยุทธวิธีอันรัดกุม ตอนนี้แหละ ทันทีที่จินอูให้สัญญาณ บรรดาลูกไฟก็พุ่งออกไปจากปลายนิ้วของพวกทหารนักเวทเงา ฟิวฟิว ตุ่ม ลูกไฟระเบิดใกล้ลูกสมุนของวันแคน ยุทธวิธีของเขาเริ่มขึ้นแล้ว กิ้ง เจ้าแห่งชั้นล่าง วันแคนจอมโลภพบผู้บุกรุก ทหารอารักขาของวันแคน พบ ทหารอารักขาของวันแคน พบ กิ้ง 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 เสียงเตือนของระบบดังต่อเนื่องด้วยความเร็วอันน่ากลัว พร้อมกันนั้นเหล่าลูกสมุนของวันแคนก็หันมาทางเขา สวย เขาดึงความสนใจของพวกมันได้สำเร็จ จินอูวกกลับไปอยู่ข้างหลังเหล่าลูกสมุนของวันแคนโดยไม่ให้พวกมันจับได้ แล้วอำพรางร่างด้วย skill ซ่อนร่างเพื่อลอบตีวันแคน วาร์ป ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เขาคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเชียว แทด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  วันแคนกลับเป็นฝ่ายวิ่งปรี่เข้าใส่ ทำลายความคาดหวังของเขาจนแหลกสลาย อะไรเนี่ย มันเคลื่อนที่เหมือนเรากำลังดูภาพที่กดเร่งความเร็วไปหลายเท่า ต้องบอกว่าภายในชั่วพริบตา วันแคนแซงเหล่าสมุนมายืนอยู่ตรงหน้าบรรดาทหารเงาแล้ว เสร็จกัน ดวงตาของจินอูลุกโพลง ไอ้ก้อนใหญ่ยักษ์เท่าภูเขาเหล่ากา ว่องไวเหลือเกิน อือ วันแคนชูไม้กระบองขึ้น ก่อนไม้กระบองที่ชี้ขึ้นฟ้าจะโฉบเข้าหาเหล่าทหารนักเวทเงาที่เผยให้เห็นว่าไม่พร้อมป้องกัน ไอออนที่กระโจนมาจากตรงไหนสักแห่งก็ตั้งโล่สีดำขึ้น โคม เพีย ไอออนสกัดกั้นการโจมตีได้ลำบากยากเย็น แต่แขนทั้งสองข้างของมันแตกเป็นเสี่ยงๆ แม้แต่ตัวที่แข็งแกร่งมากที่สุดในบรรดาทหารเงาก็ไม่อาจต้านทานหมัดของมัน ซ้ำยังไม่อาจตอบโต้ แกก แกก แขนของไอออนแตกเป็นชิ้นๆ ก่อนลงสู่พื้น วันแคนอาจไม่ถูกใจการโจมตีครั้งหนึ่งเมื่อคู่ มันเอียงคอพลางจ้องมองไม้กระบองจนแทบทะลุ แต่เป็นเช่นนั้นได้ไม่นาน มันฟาดไม้กระบองอีกครั้ง เพี้ย ทั้งไอออนที่ไร้การป้องกันตัว และเหล่าทหารนักเวทที่อยู่ข้างหลังไอออน ต่างถูกมันโค่นล้มจนหมดเรี่ยวแรง กอด จินอูเห็นภาพนั้นตำตา ให้รู้สึกว่าบางอย่างขาดพึ่งอยู่ภายในใจ ไอ้เวรนี่ จินอูกัดริมฝีปาก เขาไม่ได้เคลื่อนไหวไปตามใจคิด วืด รู้ตัวอีกที เขาก็กระโจนเข้าหาวันแคนเรียบร้อยแล้ว กำหนดเป้าหมาย นั่นคือหัวน้อยๆ คล้ายก้อนเนื้อที่ติดอยู่กับตัว ซึ่งเป็นก้อนใหญ่ราวกับภูเขา จินอูบิดลำตัวขนาดลอยขวางกลางอากาศ กล้ามเนื้อไหล่กับแขนที่ถูกกระชากไปข้างหลังปูดนูน เมื่อเขาจดจ้องกับเส้นประสาทตรงหมัดข้างขวาที่กำไว้แน่น การซ่อนร่างจึงคลายตัวทันที อือหื วันแคนเพิ่งเห็นจินอูเอาเมื่อสาย แต่กระนั้นหมัดของเขาไม่ได้เชื่องช้าถึงขนาดที่ทำให้มันหลบหนีได้แม้แต่อยู่ตรงหน้า บึม หมัดที่ลั่นออกไปคล้ายลูกกระสุนปืนใหญ่ซัดเข้าใส่ใบหน้าของวันแคน ตูม ซัดจนมันกระเด็น ร่างของมันกลิ้งกับพื้นอยู่พักหนึ่ง ก่อนอัดเข้าใส่ซากอาคารที่เหลือ เพียงโครงเหล็กจึงหยุดเคลื่อนไหวได้อย่างหวุดหวิด คึม โครงร่างอาคารที่เหลือก็ถล่มทับร่างวันแคน ผึบ จินอูลงสู่พื้นได้อย่างคล่องแคล่ว ดวงตาเบิกกว้าง อะไรมันจะปลิวไปได้ไกลขนาดนั้น เขาก้มมองกำปั้นของตัวเองด้วยไม่อยากเชื่อสายตา เขาไม่เห็นรอยขีดข่วนสักรอยเดียวตรงกำปั้นที่ทำเอาเจ้าก้อนเนื้อนั้นลอยปลิว ตอนนั้นจู่ๆเขาก็นึกขึ้นมาได้ อ๋อ พอคิดดูแล้ว จินอูเงยหน้า หน้าต่าง status ที่เขาเพิ่งเรียกหาลอยขึ้นเหนือศีรษะ status พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ความแข็งแกร่ง หนึ่งร้อยเก้า ความว่องไว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า สติปัญญา หนึ่งร้อยเก้า ประสาทสัมผัส หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิน่าเล่า จินอูได้รับ skill ประเภทนักลอบสังหารมา และยังถูกกำหนดให้มีอาชีพคลาสนักเวท จึงทำให้เขาหลงลืมไปบางอย่างไปเสียสนิท พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั้งที่เขาเท point status ทั้งหมดให้ฝั่งสติปัญญา แต่พละกำลังก็ยังนำหน้าสติปัญญาไปเกือบ หนึ่งจุดห้า เท่า นี่เราหลับหูหลับตา ลงทุนแต่กับพละกำลังสินะ แถมช่วงนี้เลเวลของเขายังพุ่งพรวด พอได้พิจารณาดูค่า status ทีละอย่าง เขาจึงได้สัมผัสผลงานที่เกิดขึ้นจริงในช่วงที่ผ่านมา แล้วผลลัพธ์ที่ว่าก็อยู่ตรงหน้านู้น จินอูเฝ้ามองวันแคนที่ถูกอัดและระเบิดขำออกมาด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ โอ้ ตอนที่เขาสังหารหมู่อสูรแรงต่ำกับแรงกลางที่เป็น monster ธรรมดาทั่วไปนั้น ยังรู้สึกได้ยาก แต่เมื่อปะทะกับ rank บอสแล้วเขาก็มั่นใจได้ทันที เราแข็งแกร่งขึ้นชัดเลย กำหมัด เขาออกแรงกำหมัดแน่น ความรู้สึกนั้นได้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ตอนนั้นเอง เขาได้ยินเสียงของระบบอันคุ้นหู กิ้ง อะไรเนี่ย จินอูเงยหน้า อืม อืม วันแคนกำลังใช้ไม้กระบองต่างไม้เท้าช่วยค้ำร่าง เพื่อฝืนลุกขึ้น มีเสียงแจ้งเตือนว่ามอนสเตอร์ที่ล้มไปกำลังลุกขึ้นด้วยเหรอ ระบบใจดีกับเขาขนาดนี้เชียวหรือนี่ จินอูเอียงคออย่างสงสัย ข้อความแสดงที่มาของเสียงระบบลอยขึ้นเบื้องหน้าเขา เจ้าแห่งชั้นล่าง วันแคนจอมโลภใช้ skill โทสะ อ้าวเฮ้ย กิ้ง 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 เสียงเตือนดังต่อเนื่อง มันอยู่ในสภาวะบันดาลโทสะอย่างต่อเนื่อง ค่า status ของวันแคนเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันแคนรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย skill แบบนั้นมัน ก่อนที่จินอูจะทันได้นึกถึงเซเบรัส วันแคนซึ่งมีดวงตาสองข้างแดงก่ำ ก็ปรี่เข้าใส่ไวปานจรวด แทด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  เสียงฝีเท้าดังอึกกระทึกคึกโครม จนพื้นแผ่นดินสั่นสะเทือนเลือนลั่น จินอูเหลียวมองข้างหลัง เหล่าสมุนของวันแค้นกับพวกทหารเงาต่อสู้กันดุเดือดถึงขีดสุดอยู่ด้านหลัง กอดกอด ท่ามกลางเหล่าอสูรกับทหารที่ปะปนกันอยู่นั้น จินอูมองหาไอออนจนเจอ อาจเพราะถูกโจมตีอย่างรุนแรง มันจึงยังอยู่ระหว่างการฟื้นคืนชีพ ไอออน จินอูตะโกนเรียก ทันใดนั้น ไอออนก็ขว้างโล่ของตนให้จินอูสุดแรงเกิด จินอูรับโล่มา พอหันกลับมามองเบื้องหน้าอีกครั้ง ก็เห็นวันแค้นยืนจังก้าอยู่แล้ว ถ้าเราถอยพวกทหารก็โดนกวาดเรียบ การล่าวันแคนกับพวกลูกน้องของมันทั้งหมด โดยไม่มีกองทัพเป็นงานยาก ฉะนั้นจินอูจึงเลือกวิธีที่เขาสามารถป้องกันเหล่าทหารอย่างถึงที่สุด เขาชูโล่ขึ้นแล้วเกร็งแขน อึบ วันแค้นฟาดไม้กระบองทันที ตุ่ม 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 การโจมตีอันน่าสยองขวัญ ชนิดสะเทือนฟ้าสะเทือนดินเกิดขึ้น โดยไม่หยุดพักหายใจ แต่จินอูกลับอดทนได้อย่างสุขุม พลังป้องกันทางกายภาพที่มีอยู่สูงกับ status ความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น ช่วยให้เขาทำเช่นนั้นได้ อึบ อึบ เมื่อการโจมตีไม่ได้ผล วันแคนจึงคลุ้มคลั่งหวดไม้กระบองอย่างไร้ความปราณี ตุ้ม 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 แต่จินอูไม่ยอมจำนน ยังไงก็เหอะ หากเขาอดทนอยู่แบบนี้ ก็ล้มเจ้าก้อนยักษ์นั้นไม่ได้สักที หน้าผากของเขาเกิดรอยย่น สิ่งที่ต่างกับสถานการณ์คาวเซอร์เบรัส คือ skill โทสะของวันแคนที่มีประสิทธิภาพด้อยกว่าเล็กน้อย แต่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไร้ข้อจำกัดด้านเวลา หมายความว่าเขาไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าจะต้องอยู่ในสถานภาพแบบนี้ไปอีกนานเท่าใด ตุ่ม ตุ่ม จินอูขบฟัน ให้ออกไปล่าเป้าหมายอย่างเดียวก็ไม่ใช่ทางของเราซะด้วยสิ โคม ตอนที่ไม้กระบองที่หวดเข้าใส่ โล่ถูกชักกลับเป็นครั้งสุดท้าย จินอูเตรียมตอบโต้ เขากระโจนขึ้นไปตรงหัวของวันแค้น ทว่าฝ่ายที่จ้องหาโอกาสไม่ได้มีเพียงจินอูเท่านั้น อึบ วันแค้นทิ้งระยะห่างโดยเอนตัวไปข้างหลัง จังหวะเดียวกับที่จินอูกระโจนขึ้นไป อะไรนะ แล้วไม้กระบองก็พุ่งเข้ามาตามแนววิถีโค้งจากด้านข้าง บ้าเอ๋ย หากสมมุติว่ามีที่ให้มือหรือเท้าของเขาเกาะเกี่ยวก็ไม่แน่ แต่กลางอากาศแบบนี้ เขาหมดหนทางหลบหนีโดยสิ้นเชิง ต่อให้สกัดกั้นได้ เขาก็อาจกระเด็นไปไกลด้วยแรงกระแทกอยู่ดี เฝ้า จินอูมองไม้กระบองที่โบกเข้ามาใกล้ ท่ามกลางเวลาอันเชื่องช้า พลางส่งเสียงพึมพำ หนทางมันจะไม่มีหนทางเลยเหรอ ขอเพียงเขาสามารถเคลื่อนที่ได้ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะหลบพ้น ชั่วขณะที่เขานึกเช่นนั้น เคลื่อนที่ความคิดหนึ่งวับขึ้นมาในหัว จินอูไม่มีเวลาให้คำนวณ เขาใช้หัตถาครองพิภพผลักวันแค้นในทันทีตามใจคิด อึบ แน่นอนว่าหากจะเคลื่อนย้ายเจ้าอุ้ยอ้ายอย่างวันแค้น พลังของสกิลหัตถาครองพิภพย่อมขาดแคลนอย่างสิ้นเชิง แต่ด้วยการดีดกลับนั้นช่วยผลักร่างของเขาไปข้างหลัง เฝ้าปลายไม้กระบองเฉียดผ่านหน้าเขาไปอย่างหวุดหวิด หลบได้แล้ว จินอูกระเด็นออกไป ร่างกายกลิ้งไปกับพื้นเสียหลายตลบ แต่หากเทียบกับการถูกไม้กระบองฟาดแล้ว นับว่าเขาลงพื้นได้ปลอดภัยมากกว่าโข โห เมื่อกลับมาทรงตัวได้สำเร็จ จินอูก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก กลับกันใบหน้าของวันแคนบึ้งตึงอย่างน่าอัปลักษณ์ เมื่อการโจมตีครั้งเดียวนั้นไม่เป็นที่พึงพอใจ ดูท่าว่าอาการโกรธขึงลามไปจนถึงหัวของมันทันที อะอึบ อะอึบ จินอูเฝ้ามองใบหน้าของวันแคนที่เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกุมขมับไป เอาไงดีต่อละทีนี้ พอเขากระโจนเข้าใส่ตรงๆ มันก็หลบหลีกได้ไม่ยาก เช่นนั้นแล้วถ้าลองโจมตีส่วนอื่นยกเว้นหัว เนื้อหนังที่ห่อหุ้มไว้ทั้งตัว น่าจะเป็นเหตุให้มันอาจสร้างบาดแผลฉกรรจ์ตามตัวมันได้ คงต้องสร้างจังหวะให้มันหลบหลีกไม่ได้เท่านั้นสินะ แล้วความคิดดีๆก็ผุดขึ้นกระทันหัน มุมปากของจินอูยกขึ้น ไม่นานจินอูก็หันหลังให้มันแล้ววิ่งออกไป วันแคนเข้าใจผิด คิดว่าเขาวิ่งหนี มันจึงรีบวิ่งไล่กวดทันที แถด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  จินอูวิ่งชะลอความเร็วเพื่อให้วันแคนตามทัน แล้วเมื่อได้เห็นอาคารที่เหมาะเจาะดวงตาเขาก็เป็นประกาย หลังนั้นแหละ ขนาดเดียวกัน อึบ เมื่อวันแคนย่นระยะห่างระหว่างจินอูได้ มันก็เงื้อไม้กระบองขึ้นทันที สิ่งมีชีวิตคล้ายหนอน โอกาสที่มันจะได้บดขยี้คนที่คอยรังควานอยู่เรื่อยมาถึงแล้ว รอยยิ้มอันน่าขยะแขยงผุดขึ้นบนใบหน้าของวันแคน มันหมายจะหวดไม้กระบองเช่นนั้น ทว่า จู่ๆสิ่งที่คล้ายหนอนกลับเร่งความเร็วแล้วไต่ขึ้นกำแพงข้างกำแพงที่พังทลายไปบางส่วนอย่างรวดเร็ว หือมันรู้สึกเอะใจกับอะไรบางอย่างแต่เมื่อลดความเร็วลงก็สุดหนทางจะทำอะไรได้อะอึบอะอึบหนอนที่ปีนขึ้นไปบนอาคารจนอยู่สูงเท่าระดับสายตาของมันถีบกำแพงเต็มแรงภายในพริบตาเพียบางสิ่งพุ่งออกมาจากกำแพงที่มีรูแตกแผ่ขยายราวกับใยแมงมุมด้วยความเร็วยิ่งยวดอย่างที่วันแคนไม่เคยเห็นมาก่อนบางสิ่งที่ว่าคือหนอนตัวนั้นเองอะอึบดวงตาของวันแคนเบิกโพงใบหน้าของจินอูที่ประจันกับดวงตาคู่นั้นมีรอยยิ้มเริงร่าจินอูใช้ดาบสั้นของบาลูก้าในมือขวาเฉือนเส้นเลือดแดงที่ปูดโนนจากลำคอของวันแคนฉับเลือดพุ่งกระฉูดจากเส้นเลือดหนาเท่าร่างกายคนราวกับน้ำพุซูอะอึบอะอึบวันแคนทิ้งไม้กระบองแล้วรีบใช้มืออุดบาดแผลไว้อะอึมแต่มันห้ามเลือดที่ไหลทะลักไม่ไหวลูกตาดำของมันสั่นสะเทือนโดยพลันอืมจินอูไต่ขึ้นหลังของวันแคนก่อนที่มันจะทันรู้ตัวแล้วใช้กิจทั้งสองเล่มที่อยู่ในมือทั้งสองข้างแทงลึกตรงคอของมันครั้งเดียวนี้น้อยไปหรือเปล่าจินอูเอียงคออย่างสงสัยเขาถอนกิจออกมาแล้วใช้ skill อีกครั้งแทงจุดตายกิจสองเล่มเสียบเข้าต้นคอของวันแคนอีกครั้งปักปักแล้วข้อความที่เขากำลังรอคอยก็ลอยขึ้นในตอนนั้นเองกิ้งคุณกำจัดเจ้าแห่งชั้นล่างวันแคนจอมโลภแล้วคุณได้รับค่าประสบการณ์ หนึ่งแสนห้าหมื่น point วันแคนขย่อยดวงวิญญาณอสูรที่หลงเหลืออยู่ในกระเพาะและลำไส้ออกมาทั้งหมดคุณได้รับดวงวิญญาณอสูรเจ็ดสิบสองดวงเลเวลของคุณเพิ่มขึ้นแล้วเลเวลของคุณเพิ่มขึ้นแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพิ่มเติมช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับขอบคุณมากครับ